สวัสดีครับ วันนี้ OverSeer นะครับผม แวนวี Battle นะฮะ วันนี้เป็นโนวากับดูบา
มุราคุโมะ
เอ้ย
มุราคุโมะครับ
มูลาเออขออภัย มากับ
เจ้าบนนั้นพี่เจ
โนวามาพร้อมกับยูนิคอร์นนะครับผม
ได้ครับ ผมพร้อมที่จะ เอ็น ที ดี แล้ว
เอ็น ที ดี นะฮะ
ผมเปลี่ยนไปเดียวครับ
เฮ้ย
โอ้
เข้มเกิน มูลาเปลี่ยนไปเดียว
เป็นสี่
นี่โนวาบอกให้สี่นะฮะ
โอ้ย
ให้สี่เลย เกรดหนึ่งผมใส่แค่สิบใบนะครับเทคนี้
บริพี่เจ
วันนี้ผมอยู่กับโนวาคุณเป็นใครครับ
ผมเป็น fighter ปริศนา
โอเคครับผม
ไม่เป็นนานหรอก
ผมจะต้องใส่ชื่อคุณว่าอะไร
เพราะผมพูดชื่อพี่ไปแล้ว
ใส่ชื่อปริศนา
ใช่ครับผมชื่อเจนะครับผม
เจนะฮะ
ใช่ครับ
มาผมเริ่มก่อนเริ่มจัวไปเทคเริ่มจัวหันเลย
เฮ้ย
เออใช่ครับผมใส่เกรดหนึ่งแค่สิบใบครับ
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ my god
อ๋อ
เจอไหมฮะเกียรติหนึ่ง
แปดสอง
มีกี่จั่วอะไรมานะฮะ
จั่วพีจีครับ
โอเคครับ กฎกฎของช่องนะครับ เพื่อการเล่นไป กลับไป กลับบ้านไป กลับบ้านไป เปลี่ยนมือ ขอเปลี่ยนมือหน่อย แล้วก็ให้น้องซีดานดูนะครับผม นี่มีอย่างนี้นะ
อีกตัวเรื่องครับ
อ่า เทคตัวเดิม ฟันรอ
ตีตีเลยครับ
เมื่อกี้ที่สกูเกตหนึ่งนะฮะ เป็นกฎของช่องนะครับผม น้องอย่าเพิ่งดราม่ากันนะ
เข้าเลยครับ
เข้าเลย กาดเป้า
หนึ่งดาเมจ
หนึ่ง damage ครับผม
อ้าว
ไม่นะ
ตัวเล่นไปแล้ว
ไปแล้วครับหนึ่งตัว
บินไปแล้วหนึ่ง
เขาเดินจัว
โอ้โห จั่วอย่างนี้
ไลท์ด้วย
ไหนเกียร์สองป่ะ
ก็พันตีครับ
อ่าเข้าเลยครับ
ไดฟ์เช็ค
อ๋อเกียร์สอง
พันนะครับ
ก็คือจวดครับอ๋อ
อยู่อยู่แดงก็อยู่ เอก็อยู่ แข่งที่อะไรวะเย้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 
อืมไล่ใครดีนะคนนี้กัน
ได้เลยพี่
เมื่อกี้ขออภัยนะ ถ้ามีเสียงคำหยาบหลุดเข้าไปนะฮะ
ต้องบุกหนักแล้วครับจังหวะนี้
เฮ้ย คุณจะบุกตั้งแต่เกียร์สองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
skill ซอสนะครับ
ครับผม
King of Sword soul blast หนึ่งครับผม
ครับ
คุยเอาขายก่อนไม่มี
สองตัว unit สองตัวบวกสามพัน
โอ้ สเปรย์ได้ไหมฮะ
ต้องลงจากมือนะครับ
อ๋อเทคไม่ลงจากมือ
ทำไมคุณเลือกที่จะโซบานบวกพลังครับ
ผมจะไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
หืม เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะมันตกทิ้งก็เข้าหมดนะ
ไม่ครับ คนนี้บอกว่าถ้ามีเรียกาศสามใบหรือมากกว่าจะบวกห้าพัน
ว้าว
โอ้
แข็งแกร่ง
ใช่ครับ มีสามตัวแล้ว บวกห้าพัน
โอ้ ผมขออภัยนะไม่รู้ท่าเขา สิบสอง
ห้าพันได้ไหมครับ
อืมหนักหนักหน่วงเหลือเกินนะ
มันจะเป็นเท่าไหร่อ่ะสิบเจ็ดอ่ะ ถ้าต
อ่าสี่สิบเจ็ด อันนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ปล่อยเลย โอ้ย
เฮ้ยเป็นตังด่างการคำนวณ
เข้าเลยพี่
เขาเลยจะครับ
คลิ
มา
ไม่มีครับ
เฮ้ย
ดอ
โอ้โอ้ยเข้มเกิน
เอ้ย ยังเข้าอยู่ครับ
เข้มเกิน
ตียี่สิบขออีกห้าพันได้ไหมครับ
ปล่อยเหรอ โอ้โห
โอ้ยเส้นสี่แล้ว
ผมบอกแล้วผมต้องไปแล
โอเทิร์น้
ว
จัว
พอถ้าไม่ไปนะครับจะโดนมูรากระทืบ
ไรโด
เปิดก่อนได้ เปรียบ
Imaginary Gift Accel
นี่ครับ
เอ้ยนี่มัน Accel Accel ตบกันดีกว่า
บุกหนักนะครับผม ไร้ความปราณีฮะ แล้วก็ตืด
โดนโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ
หนักอยู่นะฮะ
หนักอยู่ครับ
ลง
ดูทรงนี้หนักๆนะฮะ
ลงนี่ ลงนี่ เทคนี่บาย
เทคของหนูท่อนะฮะ
ออนหนูท่อ หนูท่ออะไรหนูท่อ
น้องชื่อ
อ๋อหนูท่อ
อะไรไม่รู้
ลบสี่พัน
น้องชื่ออะไรเอ่ย
นี่ตัดนินจามิลเลียนแลบ
บิลเลียนแรดนะครับผม
มิลเลียนแลบ
ใช้ได้ใช้ได้
แต่ก็มีข้อเสียนะครับ คือลบสี่พัน
แต่เรา
ใช่
ลบแค่เทอร์นนี้นะ
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ วันนี้ลบสี่
โอเคโอเค ไม่มีเลขลบพลังแย่จัง
เก้าพัน
อุ้ยเขาแห่กลับมาแล้ว
เสร็จ
เฮ้ย
โนกาครับ
จินไดรฟ์เฟิร์สเช็คเซคันเช็ค
เอ้ยไม่มี
ดาเมจเช็ค ไม่มี
อาชูล่า
ชูราไคเซอร์ครับ
สิบสี่ ลบสี่พันอยู่
สิบสี่ข้าง
ได้เลยได้เลย ก็เชิญจั่วครับ
ตัดเรียนโนวาทิ้งหมดเลยนะฮะ
ไม่นะเราหลังเกียร์สอง
อยู่ข้างหลัง
อาชูราไคเซอร์ครับ
มาแล้ว
โห ตัวเก่งจริง
ขยับขยับ
ถือว่ากลับมามีเด็กเป็นสิบ
มาแล้วฮะเกียร์สามสุดแข็งแกร่ง
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามสาม
ไปแล
บอก้ว่าถ้าโซมีหนึ่งใบหรือน้อยกว่าครับโซชาร์จ
ว โซเชีย ไม่นะเกียร์สาม
โอ้โซชาร์จเกียร์สามไม่นะ
เฮ้ย เบฟอีกแล้ว
เอาละครับผมต้อง Brave ตีครับอลิสเตอร์ขอห้าพัน
เอ้ยอเลเตอร์ก่อน คนคนนี้ต้องบินก่อน
ไม่กล้า
เอ้ย
อลิสเตอร์อีกทีครับ
เอ้ย เท่าไหร่ครับนั่นน่ะสิบเจ็ด
อ่าสิบแปดครับ
สิบแปดอ่ะอ๋อ
สิบแปดบูเก้าพันบูไม่มีชิวครับ
โอ้
เอาปล่อยเลยก็ได้
เอ้ย
ไปตีอย่างนี้
อ่า ถ้า
โดนบวกห้าพันใช่ไหม
ถ้ามี rear guard สามใบครับจะบวกห้าพัน
ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด
ปล่อยเลยครับ ไม่มี
อ้าว ไม่มีทิก
อาชูราตีครับ
หมื่นหมื่นห้าครับสองได้
ตายเลยเปล่า
ไว้นะครับ
ทำอะไร
เกียร์สามครับคาตาบา
ลุก
ลุก อ่าบอกว่าถ้าได้เกียร์สองนะครับผมสามารถลุก rear ได้หนึ่งตัว และถ้าเป็นเกียร์สามสามารถ counter blast และบวกหมื่นได้ครับ
สอง
โอ้ย
หมื่นห้า
เซกจิต
จะหนึ่งไร
เกียร์สองครับ
ขอขอหมื่นก็หนึ่งไลท์
ชีวิตที่ดี
ขอหมื่นก็หนึ่งไลท์อยู่ดี หาแบบ
โอเค
แต่โดดมาแล้วก็
ตีวิลเลียแรดครับ
เฮ้ย ปล่อยก็ได้
โอเค
ตีครับบวกอีกห้าพัน
มันจะบวกสองหมื่นป่ะ เพราะเมื่อกี้ตีครั้งแรกบวกอีกห้าพัน
ไม่ครับบวกแค่จนจบการต่อสู้ครับ
อ๋อ ไม่ไม่สแต็กนะ
ไม่ stack ถ้า stack เก่งมาก
จริงจริง สุดจริง
อ่าเฮ้ย
ปล่อย
เฮ้ย
ปล่อยครับ
ตาย
ทำไมปล่อยครับ โอ้
เกรดสาม
นี่มันมือรอยอนพาลาดิน บ้าเอ้ย
บ้าเอ้ย
ผมบอกผมบอกแล้วผม
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไปแล้วนะ
โอ
โอ้โห
้ โอเคครับผม
แต่กองได้สวยมากครับ
ก็ถือว่าคลิปจบเร็วมาก แปดนาที ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ